โอ้ พระองค์ สมเด็จมหาวชิราลงกรณ์
คือนอเนื้อกษัตริย์ดิศรเกษมใส
องค์รัชทายาทจักรีวงศ์ธำรงชัย
เทพประทานเป็นขวัญใจ ไทยนรา
ทรงเจริญตามรอยยุคลบาทซึ่งบูรพกษัตริยราชทรงปรารถนา ทรงยึดหลักราชจริยวัตรธรรมศรัทธา สละพระสุขเพื่อประชาใต้ฝ่าละออง
ทรงเพ็ญลาพระราชกรณียกิจ โดยสุจริตน้ำพระทัยเพื่อไทยพ้อง ไม่ทรงเห็นแก่เหนื่อยเหน็ดเสด็จปอง ดุจปิดทองหลังองค์พระพุทธปฏิมา หวังสิ่งเดียวคือเพื่อชาติสาสดใส พระองค์จึงเป็นดวงใจ ไทยทั่วลา
หังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร นังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา
เวรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ตัสสะภะคะวะโต เอจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันเต
ผ่านวิบากชนะ
จะโสวจะ
มารพานภัยรี ด้วยบารมีพระมหาบุญญาธิการ
แม้พระองค์จะทรงสุขุมาลชา
มณิโชติลโส
ไม่ทรงติด
ยถา
ในพระราชสุขทิสา
ลำดับที่หนึ่งอาจารย์ระบอบวรปรางกูล
ทรงบำเพ็ญกรณียกิจเป็นนิจวัตร
เสด็จทุกแดนกันดารด้วยอาทร
พระองค์ใดประสูติในเสวตฉัตรชาติ ทรงเป็นองค์รัชทายาทศักดิ์สิทธิ์ศรี ผ่านวิบากชนะมารมารไปรี ด้วยบารมีพระมหาบุญญาธิการ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาล ตลอดทั้งพระราชอำนาจพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ และพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษา ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้า และเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
มงกุฎเกศเพชรรัตน์ฉัตรดิศร
ทรงบวรวามวาประดับสยาม
มิ่งขวัญชาติศาสนา สง่างาม
ทรงพระนามสมเด็จมหาวชิราลงกรณ์
รวมเดชะบูรพสยามกษัตริย์
รวมบุญญาธิการสวัสดิ์ประภัสสร
รวมคุณธรรมทศพิธนฤทศวงศ์
รวมมหากรุณธรวริศริยา
คือพระขวัญจากตรีวงศ์ธำรงรา
คือมงคล แห่งชาติขวัญศาสนา
คือดวงแก้วแห่งดวงใจ ไทยประชา
คือพระสมัญญาสมเด็จมหาวชิราลงกรณ์